แนะนำการแต่งตัวที่อุณหภูมิติดลบ หลายครั้งที่เราต้องเดินทางไปประเทศที่มีอากาศหนาว บางที่ก็ต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง accessory อย่างถุงมือและผ้าพันคอต้องพร้อม ที่ครอบหูก็ต้องมีไม่งั้นหูหลุดแน่ ส่วนการแต่งกายหลายคนคิดว่าต้องใส่หลาย ๆ ชั้น Heattech หนาๆ แต่ผิดแล้วแหละ ไม่จำเป็นต้องใส่หนาขนาดนั้น เพราะถ้าเข้าข้างในอาคารทีร้อนแน่นอน จะถอดก็ไม่ได้ด้วย คนในประเทศหนาวจะพยายามใส่ให้น้อยชิ้นที่สุด โดยมีพระเอกเป็นเสื้อ Ultra Light Down ที่จะใส่ทับชุดข้างในก่อนจะใส่เสื้อนอกอีกทีนึง Ultra Light Down จะมีหลายเกรดหลายยี่ห้อ เกรดดีๆ ยี่ห้อดีๆ ก็จะเอาอยู่แม้อุณหภูมิติดลบ แต่ราคาก็อาจจะสูง ถ้าใครไม่ได้ใช้งานบ่อยซื้อมาอาจจะไม่คุ้ม เราก็เลยอยากจะแนะนำร้านเช่าเสื้อกันหนาว RENT A Coat ที่นอกจากจะมีเสื้อกันหนาวตัวนอกหลากหลายรูปแบบ ทั้งโอเวอร์โค้ทเสื้อขนสัตว์ เสื้อขนเป็ด มากมายหลายยี่ห้อแบบกันหนาวโหดๆทั้งนั้น อย่าง North Face และ Canada Goose ก็ยังมีเสื้อ Ultra Light Down ที่กันหนาวแบบติดลบได้จุกๆ มีหลายไซส์หลายยี่ห้อและหลายสี เลือก Mix and Match ได้ตามสไตล์เลย ราคาคุ้มค่ายิ่งเช่าหลายวันยิ่งคุ้ม เวลาจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวประเทศหนาวก็ต้องมาเช่าที่นี่แหละ